สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับเข้าสู่channel อาจารย์ติ๊กพยากรณ์ครับ channel ที่เน้นการพยากรณ์และการพยาการพยากรณ์ในแต่ละครั้งนะครับ จะเป็นการพยากรณ์แบบทั่วไป ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับ เพราะไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวเนาะแล้วก็อาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างครับ อันไหนถูกใจแล้วก็เก็บไปเป็นกำลังใจ อันไหนไม่ถูกใจก็ต้องปล่อยผ่านไปนะครับ และหัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ ดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสครับเนาะ โดยเริ่มตั้งแต่วัน อาทิตย์ ที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนไปถึงวัน เสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เรามาดูกันว่าดวงของเพื่อนๆชาววันพฤหัสบดีเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าการงานของเพื่อนชาววันพฤหัสจะเป็นยังไงนะครับโหการงานเนี่ยมีการทำงานเป็นหมู่คณะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ต้นสัปดาห์นะครับอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่การแต่พอการสัปดาห์ไปแล้วจะเริ่มดีขึ้นนะครับ คุณได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำได้ทำสำเร็จด้วยสิ คุณมีโอกาสเจริญเติบโตในที่การงานนะครับแบบคาดไม่ถึงฮะโดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับด้านสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลก็ได้นะครับเนาะการงานของเพื่อนค่อนข้างที่ว่าเติบโตได้รวดเร็วมากนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหางานทำอยู่นะครับ คุณก็มีโอกาสได้งานนะครับ ฉะนั้นยินดีด้วยนะครับ ให้คุณนะครับ เต็มที่กับการหางานนะครับ สัมภาษณ์งาน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะคุณมีโอกาสได้งานแน่นอน ก็เตรียมข้อมูลให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนชาววันพฤหัสที่กำลังหางานทำอยู่นะ แต่ถ้าใครที่มีงานทำแล้วนะครับ หรือเป็นเจ้าของกิจการครับ ช่วงนี้ถือว่า สัปดาห์นี้ถือว่าไปได้ดีแล้วกันนะครับ การงานถือว่าใช้ได้เลยนะนะครับ ต่อมาดูเรื่องของการเงินชาววันพฤหัสหน่อยสิ โอ้ยเหนื่อยใจนะครับ การการเงินของเพื่อนครับ ถือว่าโอเคนะครับนะ ไปได้สวยอยู่นะครับ นะเนี่ยมีการเริ่มหารายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ จะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะครับ ให้ซื้อเลขยานพาหนะนะครับ มีโอกาสได้เงินจากทางไกลหรือต้องเดินทางไกลจะได้เงินนะครับ ก็พูดง่ายๆคือว่าชาววันพฤหัสในสัปดาห์นี้อาจจะอยู่ไม่ติดที่นะครับ คือคุณอาจจะมีการเดินทางนะครับ แต่สุดท้ายคุณได้ผลประโยชน์กลับมา ได้เรื่องเงินการเงินกลับมานะครับ ก็ถือว่าการเงินของเพื่อนชาววันพฤหัสในสัปดาห์นี้ถือว่าดีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางสักนิดนึงนะครับ และการเงินจะดีขึ้นนะครับ ดูเรื่องความรักสิ คุณค่อนข้างจะมีรักต่างวัยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยาก support ดูแลเขานะครับ บางครั้งคุณบอกใครไม่ได้นะครับ แต่คุณก็รักเขานะครับ พูดง่ายๆคือสำหรับคนที่มีคู่อยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้ามองจากหน้าไพ่ลักษณะเนี้ยคนมีคู่ค่อนข้างที่ว่า เอ่ มีอารมณ์เหมือน ทำตัวเป็นเด็กอะนะครับต้องการเรียกร้องความสนใจจากคนรักนะครับ แล้วก็แต่สุดท้ายคนรักเขาก็จะจะมา support คุณเองนะครับฉะนั้นคุณอย่างงอนคนรักนะนะครับทำตัวให้มีความสุขครับแต่สำหรับคนโสดนะครับ คุณเริ่มคุณอาจจะมีคนที่อายุต่างกันนะครับเข้ามาชอบพอคุณหรือคุณเป็นฝ่ายชอบเขานะครับบางครั้งก็ต่างฝ่ายต่างชอบกันแต่ไม่พูดกันนะในสัปดาห์นี้นะครับ ก็พยายามพยายามพยายามเขาเรียกว่านะ อ่าพยายามแบบ เปิดใจกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนโสดเนาะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบคนที่อายุต่างกว่ากันเราก็ปล่อยผ่านไปแล้วกันนะครับเนาะมีโอกาสมากเลยครับสำหรับคนที่ว่าที่ว่ากำลังคบหากับคนที่อายุต่างกันมากๆอ่ะ มีโอกาสที่ได้สานสัมพันธ์เป็นความรักนะครับนะ อ่า กะความรักผ่านไปมาดูเรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพของชาวพฤหัสนะครับให้ระวังเรื่องของ อาการปวดเนื้อปวดตัวครับโดยเฉพาะปวดล้างหลังนะครับระบบสายตานะครับให้ระวังนิดนึงนะครับ เนี่ยตามข้อตามกระดูกปวดเนื้อปวดตัวแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับ ให้คุณโฟกัสนะครับในเรื่องของ อ่าสุขภาพมากขึ้นกว่านี้นะครับคนชาววันพฤหัสนะครับในสัปดาห์นี้เหมือนคุณไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่นะครับใช้ร่างกายหนักใช้ร่างกายเปลืองจนเกินไปนะครับเนาะก็หันไปดูแลตัวเองนะครับใส่ใจกินของดีๆนะครับนอนหลับให้เต็มอิ่มนะครับแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับเรื่องสุขภาพ นี่คือคำทำนายของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับเนาะเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถติดต่อผมได้สองช่องทางนะครับคือทาง ไลน์ และ ทาง Instagram นะครับส่งข้อความเข้ามาในกล่องข้อความได้เลยนะครับนะครับใน ส่งใน ไลน์ มาก็ได้หรือทักใน ดี เอ็ม ของ Instagram ก็ได้ครับส่งทักมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งการพยากรณ์ไปนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็สุดเพื่อนๆคนไหนที่ดูผมจนมาสุดคลิปนี้นะครับก็ไงก็ช่วยกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันและกันนะครับเนาะก็ได้มีผลงานดีออกมานะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูผมจนจบนะจนถึงถึงถึงตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญเนาะถูก อะไรนะถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับขอให้แบบการเงินไหลมาเทมานะครับคิดอะไรก็ขอให้ความร่ำรวยจงบังเกิดคิดสิ่งใดขอสมหวังสมหวังนะครับความรักสมปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรงครับเรื่องใดที่คิดเอาไว้ว่าฝันเอาไว้นะครับก็ขอให้สำเร็จเป็นจริงเป็นจังนะครับคิดดีทำดีพูดดีแล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับผมอาจารย์ติ๊กพยากรณ์ครับ